วิธีโพสต์ภาพนิ่ง แล้วใส่ภาพซ้อนใน Facebook แตะที่แอป Facebook ตรงที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แตะไอคอนรูปภาพ เลือกรูปภาพที่จะโพสต์หนึ่งรูปนะครับ ใส่คำอธิบายรูปภาพที่เราจะโพสต์ แนะนำให้ใส่คำอธิบายรูปภาพนะครับ ต่อไปแตะที่ไอคอนแก้ไข แล้วให้เราแตะที่ไอคอนสติกเกอร์ แตะที่ไอคอนรูปภาพตรงนี้นะครับ เลือกภาพซ้อนที่เราต้องการ ลองแตะที่ภาพซ้อนดูนะครับ กรอบรูปภาพซ้อนก็จะเปลี่ยนไป ได้กรอบตามที่เราต้องการแล้ว ใช้สองนิ้วย่อหรือขยายขนาด และลากวางไว้ตำแหน่งที่ต้องการเสร็จแล้ว แตะที่เรียบร้อย เราสามารถเพิ่มเพลงได้ด้วยนะครับ แตะที่ถัดไป แล้วขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะที่โพสต์